สวัสดีทุกคนค่ะ พามากินข้าวเช้าไปเฮ็ดงานพี่น้อง โอ้ย ข้าวเช้า ข้าวไข่เจียว ข้าวคลุกน้ำพริกพี่น้อง อืม ข้าวไข่เจียวนี่เป็นเมนูที่แบบว่า กินมาตั้งแต่น้อยแต่ก็บ่เคยเบื่อ อืม มื้อนี้มันจะอากาศดีค่ะ ฝนบ่ตก น้ำพริกแมงดา หอม หอมแมงดาพี่น้อง อืม อร่อย นางรู้สึกว่า คันว่ามื้อใดกินข้าวไข่เจียวไปนี่มีแรงมีแรงพี่น้อง มีแรงเฮ็ดงาน <laughs> เข้างานสิบโมงมื้อนี้ น้ำข้างนอกนิ่งมากเลยพี่น้องค่ะ เมื่อวานฝนตกเบิดมื้อ ตกแต่คือตกแต่คืน ตกแต่เมื่อคืนยันเช้า ยันคืนของเมื่อวานน่ะ เดี๋ยวจ้าเจียวเจียวไข่สองหน่วยขึ้นหน่อยเถอะวะ <laughs> ไข่มันหน่วยหน่อยพี่น้อง ไปเอาไปล้อรถกัน เบิ่งบรรยากาศเถอะพี่น้องเมื่อนี้เป็นตาหยุดอยู่บ้านเด้อเนาะนี่เนาะเมื่อวานนี่ เมื่อวานหยุดอยู่บ้านก็ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว้นโอ้ย เป็นตาหน่ายค่ะเพราะมื้อนี้ไปเฮ็ดงานบรรยากาศดีพุ่นฟังฟังน้ำพ่นแดดออกเลยพี่น้องค่ะ เห็นบ่ โอ้ย บรรยากาศแหม เลิศสิมันตันแหละ
มาถึงสถานีรถไฟแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> รอรถไฟ เก้าโมงสิบสามเนาะค่ะเนาะ หวังว่ารถไฟคงจะบ่เลื่อนเนาะ <laughs> อากาศดีดีเด้อมื้อนี้บ่ค่อยหนาวส่ำใดดอกจ้า อัน คนเฮ็ดทางรถไฟเฮ็ดถนนก่อนหน้านี้เขาไปอ่าเขาเขาหยุดพักร้อนค่ะ ตอนนี้เขากลับมาเฮ็ดงานแล้ว เขากำลังจะปรับพื้นที่เฮ็ดฝั่งทางชานชาลาที่หนึ่งให้เหมือน ให้ให้เหมือนกับอ่าชานชาลาที่สองแบบนี้ค่ะ พอเขาเฮ็ดเสร็จแล้วชานชาลาที่หนึ่งก็จะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม อีนางจะ อ่ารถไฟตอนเก้าโมงสิบสามนี่ขบวนมันยาวพี่น้อง อีนางจะ ไปยืนรอช่วงข้างหน้าเพราะว่าอีนางจะขึ้นข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ จะขึ้นช่วงหัวหัวนะแม่พี่น้องค่ะหัว หัวรถไฟเนี่ยพอเวลาไปถึงโวสแล้วอีนางจะได้เดิน จะได้บ่ต้องเดินไกล เพื่อที่จะเข้าที่ทำงานเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเบิ่งห้อยบรรยากาศฝนเพิ่งตกไปเมื่อคืนนี่ ยังไคแน่อยู่ว่าตอนเช้านี่ฝนหยุด อีนางย่างมาไกลแล้วหวังว่า อั่นเขาคงจะบ่ประกาศเปลี่ยนชานชาลาเนาะ <laughs> รถไฟฝั่งชานชาลาที่หนึ่งนั่นไปบาราเกนพี่น้อง ไปบาราเกนถึงก็จะผ่านอ่าไปถึงบาราเกนก็ผ่านผ่านเมืองอยู่สี่เมืองเนาะค่ะเนาะ อ่าใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีสี่สิบห้านาทีไปถึงบาราเกนจ้ะ ของอีนางจะมาจากฝั่งน้ำพูนมาจากฝั่งทางบาราเกนไปโวสไปฟินแซละผ่านหลายเมืองอยู่ รถไฟคันนี้ไปถึงฟินแซอีนางก็บ่เคยไปจักทีเนาะค่ะ ฟินแซบ่รู้ว่ามันอยู่ในโซนที่โซนอ่าที่เท่าไหร่ก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะเนาะฟินแซ คงจะไกลอยู่เพราะว่าผ่านหลายเมืองเลยประมาณสิบเมืองมั้ง รถไฟเฮามาแล้วพี่น้อง พี่น้องเห็นหัวไวๆมาแล้วพู้นน่ะ <laughs> คันมองไกลๆนี่ปานว่ากิ้งกือพู้นเดะ รถไฟก็ได้ <laughs> มาแล้วมาแล้วขบวนยาวยาวขบวนนี้ค่ะ เพราะว่าไปถึงฟินแซขบวนนี้เป็นสองขบวนติดต่อกันเนาะค่ะ พอขับไปถึงอ่าไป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 ถึงโวด เขาก็จะแยกแยกตัวออกเป็นสองคันคันหน้านี่จะไปฟินแซเนาะค่ะ ส่วนคันหลังก็จะจอดอยู่โวดพี่น้อง อีนางมักนั่งข้างหน้าค่ะ เพราะว่า ไปถึงโวสแล้วจะได้ย่างบ่ไกลเนาะค่ะเนาะ ไปขึ้นรถไฟกันพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้คนบ่ค่อยหลายค่ะ แล่นไปขึ้นข้างหน้า โอ้ก็จอดจักทีได้ไหมล่ะเออ ขึ้นข้างหน้าหน้าพี่น้องคะ กดประตูเปิด อยู่เทิงรถไฟแล้วพี่น้อง เดี๋ยวอีกจักพักหนึ่งก็จะมีคนย่างมาตรวจตั๋วเนาะค่ะ พนักงานตรวจตั๋วจะต้องตรวจทุกคน ทุกคนที่ขึ้นรถไฟจะต้องมีตั๋วโชว์เนาะค่ะ คันว่าบ่มีตั๋วโชว์เนี่ยเขาให้ซื้อตรงนั้นเลยเนาะค่ะเนาะ อีนางมีตั๋วในโทรศัพท์แล้วเนาะค่ะ เพราะว่าซื้อเป็นรายเดือนมันจะถูกกว่ามากๆเลยซื้อเป็นรายเดือนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายค่ะ คนบ่ค่อยมี ออกเดินทางแล้วจ้า กำลังจะผ่านเมืองดาแระ อืมอยู่ข้างบนพุ่น ระหว่างขึ้นรถไฟอีนางก็จะอ่าน อ่า ข้อสอบใบขับขี่เนาะค่ะเนาะ มีเวลาก็อ่านอีนางจดใส่สมุดเอาไว้แบบนี้เนาะค่ะ โอ้ อีนางจดใส่สมุดเอาไว้แบบนี้เนาะค่ะ มีเวลาก็อ่านค่ะ อ่านบ่ค่อยเข้าใจดอกพี่น้อง อ่านบ่เข้าใจดอก เพราะว่าอีนางก็บ่เก่งภาษาเนาะค่ะ แต่ว่าอ่าน พยายามอ่านบ่อยๆให้มันผ่านหูผ่านตาบ่อยๆพี่น้อง เราจะได้ชิน เราจะได้ พอ พอถ้าเกิดว่าไปสอบจริงๆเนี่ย เราจะได้แบบว่าคุ้นหูคุ้นตานั่นนะ เราจะได้เลือกคำตอบที่ ที่เราคิดว่ามันใช่เนาะค่ะเนาะ อืม เห็นบ่พี่น้อง เรามานั่งเทิงหัวหัวเราก็จะย่างบ่ไกล
Avstiging til høyre.
<laughs> ลงรถไฟปุ๊บเข้าที่ทำงานเลย เลิกงานแล้วจ้า ออกมานั่งรอรถไฟเนาะค่ะเนาะ เลิกงานเสร็จตั้งแต่สี่โมงแล้วแหละพี่น้อง แต่ว่าก็ลีลาลีลาดอยู่ เพิ่งแต่กดกดเวลาออกตอนสี่โมงครึ่ง ได้สตรอเบอรี่มากินพี่น้องหวานหวาน สตรอเบอรี่ลูกค้า หวานมาก มื้อนี้มีหยังมาอวดเด้อมื้อนี้น่ะ อีนางได้ fast job แล้วพี่น้องค่ะ อีนางได้ fast job แล้ว อย่างที่บอกเนาะค่ะเนาะว่า อยู่เมืองนอกนี่เฮ็ดงานนี่มีแต่คนอยากได้ fast job แล้ว fast job มันได้ยากมาก มันได้ยากมากๆเนาะค่ะเนาะ อีนางเฮ็ดงานโรงแรมมาได้ประมาณสี่เดือนห้าเดือนหรือเปล่าบ่แน่ใจ สี่เดือนห้าเดือนหกเดือนนี่แหละพี่น้องจำบ่ได้ ได้ fast job แล้วค่ะ แต่ว่าได้แค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เดะ เออ คันว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มันจะดีมากๆเลย อีนางก็รอได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะ ทุกคน อ่า อยากได้ fast job ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า ก็คือมันเป็นพนักงานประจำตัวเต็งของเขาเลยนะพี่น้องร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอีนางอีนางได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่ายังดีอยู่เดะยังดีอยู่เดะได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยก็ยังได้ fast เนาะค่ะเนาะอีนางคิดว่าเดี๋ยวเฮ็ดไปเรื่อยๆวันข้างหน้าเขาอาจจะให้ fast อ่าอาจจะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้พี่น้องโอ๊ยอีนางดีใจพี่น้องค่ะอีนางโล่งแล้วอีนางได้ fast job แล้ว <laughs> โอ๊ยลมสบายสบายค่ะมื้อนี้มื้อนี้กลับบ้านไปก็บ่รู้ว่าสิกินอิหยังค่ะมื้อนี้ถือว่างานหลายอยู่เดะอิแต่ว่าอีนางมีคนมีอ่าเด็กน้อยนักเรียนมาช่วยสองคนพี่น้องมื้อนี้หัวหน้าจัดคนให้มาช่วยสองคนเลยเพราะว่าอีนางได้ห้องหลายแล้วก็ทุกห้องนี่เช็กเอาต์ออกหมดเลยเนาะค่ะเนาะเป็นห้องใหญ่ห้องอ่าครอบครัวนะหัวหน้าจัดคนมาช่วยที่จริงวันนี้วันหยุดอีนางเดะแต่ว่าหัวหน้าโทรตามให้มาเฮ็ดงานว่าซั้นพี่น้องคะหัวหน้าถามว่าเธอมาเฮ็ดงานได้บ่ได้ว่าซั้น <laughs> อีนางตอบได้อย่างเดียวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เฮ็ดงานสบายสบายบ่ได้ปวดหลังบ่ได้ปวดหยังเนาะค่ะเพราะว่าบ่ได้อ่าถอดผ้าปูที่นอนเปลี่ยนผ้าปูที่นอนค่ะเด็กน้อยนักเรียนเขาเฮ็ดให้เขาอ่าถอดผ้าปูที่นอนแล้วก็ใส่ผ้าปูที่นอนอย่างเดียวเนาะค่ะอีนางก็ล้างห้องน้ำล้างอ่าทำความสะอาดตามหลังอะนะพี่น้องค่ะก็ม่วนอยู่ค่ะเฮ็ดงานมื้อนี้โอ้ยอากาศสดชื่นวันดีๆบรรยากาศดีๆต้อนรับวันดีๆพี่น้องค่ะมีวันดีๆเข้ามาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะคันเราคิดดีทำดีพี่น้องค่ะบ่ต้องไปอิหยังยุ่งยากอิหยังกับผู้ใดบ่ต้องไปคิดไปว่าไปอิหยังผู้ใดพี่น้องสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาหาตัวเราเองเนาะค่ะเนาะอีวันมื้อนี้อ่าก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะสิ่งมีสิ่งดีๆเข้ามาอีนางโล่งมากเลยค่ะได้ fast job แต่ว่าอีนางก็ต้องไปเรียนภาษานอร์เวย์ให้ให้จบให้จบชั่วโมงเนาะค่ะให้จบชั่วโมงแล้วก็จะลองศึกษาเบิ่งใหม่ก่อนอีนางอาจจะเอ่อเรียนสายอาชีพต่อหรือว่าจะบ่เรียนก็บ่บ่แน่ใจคือกันพี่น้อง <laughs>